จะเกิดในตระกูลสูงหรือต่ำ ก็สามารถทำนิพพานให้แจ้งได้ อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติหกนี้คือ คนบางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำ บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจันทาน ตระกูลพาล ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทอยากเยื่อ เขาเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม หามาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาก็ยังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจันทาน ตระกูลพลาน มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม หาได้โดยยาก มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แล อานนท์เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาญ มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม เขาปลงผมและหนวด ครองผ้า ย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้น ครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ชื่อว่า ย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แล อานนท์เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้า แต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แล อานนท์เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวย ด้วยข้าวด้วยน้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวย ด้วยข้าวด้วยน้ำ ประทีปโคมไฟ เขาปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์ เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้น ครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้ว ตามที่เป็นจริง ชื่อว่า ย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ เหล่านี้แล อภิชาติ